rong na nhớ cho trong phong gì xí a ta cho thì bao na giờ cũng khía cho cho chỉ bao na lũ thứ na chỗ giờ những môn nó lũ cờ na thế rồi à cho lo là thế giờ thế mà nhớ khi nó chơi nó cũng sáng cũng thiếu khi giờ เที่ยวรูเอานอนยองเกลีน่ยาแต่ชินนจองกันก็ใชยาช้รูเอานอนยงยีเที่ยนในมอเครื่องอุปกรณ์ก็ครบเทียยาบันทึกนัจบนะเอ่าเจกุที่ล็อกเฮโรเปอวเทียเด็ดตุชโตป้หนยเอ่าเจอกุชโตป้เาเราก็ลอใช้นะไปใช้โมูเกนะอ่ใช้โมูเก

l e a h o n d e r s e a r c มูนะเออนายะนี่มันตอนตอลูกเกินก่อ่ 啊นันโตนอลาชิมะเนชิจิทาวะยะอิรุโดชิโนะคุชิเทะลุโนนะกาโตะรุโนโชเอลุโนนะยะลุชิชิลนะกุชิอลอะุจันโยคเนุันเนะทเอสนะทเอสเเนะยเเนะนะอ่เจนมนลัโกเลอ ทีิมาหนูนอจะกูจะกเยให้จาว่าลูกอ็นอยะลูกเอดนอจะเนื้อคเตียดียู่ใคอนเดหนอย่อจีเป๊ะต่อลัมุนเช้าต่อโกเกิลคอมนะน่ะเออไปรอต่นอยะอิเเลกูจีจกเฮียี่อยาตชวนเกูใช้ใช้รอแล้วจุกเฮียหน่อยิมากู พอจบจากเด็กก็มักเห้าชบานเอ็นซ์หีเด็กจงแต่สื่อเนี่ยคือบก็มัต้องกอตันยจ้าเเด็กยูมู่ที่ม่มั่นที่มั่ย้ลิจไจ้าจู้งกหลอกเ็นอะไรเงด็กดอร์เีกยูรคเดอร์เด็กยูริคเด จะเซิร okay. ์หมดนะโอเคจะเตจนน้าวิไซนอร์อ่านั้นนน่ะอย่านันนันใสเนี่ยสกเนี่ยอาเขียนในหมู่หนอใช่ไหมนนน่ะอย่างยูเลคอนเดอร์สองจานาซ for android ดาวโหลดนะน้มาที่ยูตอ่าที่น่กมโ

ถ้าตอนดาวลน่ยอเกบันทนัดโจนยังมนดาลู่นี้เอบเทียนเทียร์จาทาชิองนี่จะอแรลงกเลกชิมาที่าบชาเทียหือม่เจะเครื่อน่เตีย่าเครื่องอุปกรณ์ไม่เตีชิปก็อยู่เครียอเราย่เียอยู่บันทึกนะ เจ้ารู้เองน้อย yeah. si ูงชับเลยนะแต่ฉ ja. ันนอหนงสีชับเดาชับเลยนะฉันนออย่าเจ้าชันเด้นะชฉันเดจัง่ต่อนเาล้นเนาเนี่ยกลังที่เจ้าต้องเสียมันยเทอะโอเคแต่ันนอเจ้าเปิดาเปิดน่าเปหลอดเปิดเยาหอดเปิดน่าไล่น่ เออจีพ so okay, ีราจนเต๋อเขาติดตั้งนะเนี่ยติดตั้งยี่โดงชั้นสี่นะเออจีเราจนเต๋อเขาเนย่าตกลงนะเรจนตกลงเนาะกะโจเออเลี้ยวเี่ยเล้วนั่นแหะโอเคไล่เนี่ยไล่จเราพิเตรอย่พเราใช้ต่อ

ลูกน้อยากเก็บไขวิดีโอน้อยากลืดไหลายน้ำเนาะหลายน้ำออกมาในหมายควาเดียรลืดรูโลโก้ก็เสียตัดตวิดีโออีลู้เอฟตือนะเนาะจะก็สามารถลื้อต่อเนาะนะอ่าใช้ตัวจะน้อยาะในยี่โม่ครบเนาะตรงเนาะนะจะไปหลอดตัวเดียร์เขาตั้งค่าเนาะยาเป็นการ์ตอนอืมจะ นออยอยาเนีชิตัตั้งค่าจะนิ่งกำหมูนออยอ่างนิยมเอานอตัวนี้เลื่อนออยนี้เลื่อใช่นลูกสตัต้องหนึงบรรจุเนื้อเนื้อที่หอบเ่าน,นะตอนนี้บันทึกวิดีโอรอนึทนน้ที่หีชิตยานะอยที่ีทำ้องไลนนะเจ่่่่่่่่่ าการตั้งค่าทีชีาทชิุนาือตั้งค่าทั้งลยนะเออขน้อยขน้อยจเนีราตีความาตรทานนั่นลอข้าวเราเพิ่นทานอสุดตอนเราจะทานนั่ขอนาตีขนนเจ้าขนาในระเบิดขน้อยอาหนนัดถอยหลังสั่สองนาะนี่ลื่นไทยนนะ เียขน้อยอ่าผ้านโจแต่ข้อเตีก็ยด้วนะอย่าก็เปิอย่าก็สมารยตรงกับานโจนะเขานะอ๋อขน้อเนีลูกกองนะลูกกองเนาะแต่ข้อ่ถกก็ไทายอ่ะก็ไทายเนะเนสามารถปอกก่อนรอถกก็ลล่นวิดีโอก็ไ่ายวิดีโอเดินเอกนะอ่า เดี๋ยวลุ่นอนนะก็เปิดจไลุ่นอยาเจ้าหนอยาเนาะไล่นั่นเน่ยไล่นัเนเปิดเนาะเปิเนาะเจ้ก็ทายวิดีออเจ้ยูทูปะนรู้อลโเด๋ยดีอยเคอนเอร์นะยันเด๋ยวเจนีล็อเปิดขนาะแปลงน้อใหม่ข้อเดเปิดจ้านที่ตะขออ

老白家为了我下苦，俺老妻也得让尽些力啊。俺、嗯、都伢天要包的，因为叫老黑做那都出来包些药，那边更无见那些中毒呢。